สวัสดีครับผม สวัสดีครับ สวัสดีกับวันหยุดของใครหลายๆคนนะครับผม วันนี้วันที่หนึ่งวันแรงงานนะครับ ภาพที่เห็นนี้ก็จะเป็นบรรยากาศที่กวานพะเยาครับผม เห็นแล้วน่าตกใจนิดหนึ่งนะครับ เพราะว่ารู้สึกว่าน้ำจะแห้งขอดเยอะมากนะครับผม นี่ครับ ที่เห็นนี้ก็จะเป็นพระธาตุกลางน้ำนะครับผม ตรงโน้นนะครับ ครับ ก็จะมีแมคโครนะครับผม ขุดเซาะร่องเพื่อที่จะนำเรือนะครับผม พายเรือไปที่พระธาตุกลางน้ำนะครับผม โอเค อีกปีหนึ่งนะครับ นะครับ ปีนี้รู้สึกว่าน้ำกว้านจะแห้งเยอะมากนะครับผม น้ำกว้านจะแห้งเยอะมากนะครับ โอเคครับ รอต่อไปเนาะ หน้าฝนนะครับ <laughs> หน้าฝนคงจะเยอะนะครับผม โอเคครับ ปีนี้ก็รู้สึกว่าจะแห้งเยอะมากครับ โอเคครับ ขอโทษนักท่องเที่ยวหลายๆคนนะครับ ที่ตั้งอกตั้งใจมาเที่ยวแล้วเห็นสภาพกว้านที่แห้งขอดแบบนี้นะครับผม โอเคครับโอเค ยกมือสิบนิ้วไหว้วันทาพระธาตุกลางน้ำนะครับ โอเคครับผม สวัสดีครับ